ดีที่พาชมไปดูแนวคิดดีๆของเจ้าของคาเฟ่แห่งหนึ่งค่ะที่เขาปรับพื้นที่รอบร้านสร้างรายได้2ทางนับหมื่นต่อเดือนนะคะโดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้งนี้นะคะทำรายได้ดีเป็นพิเศษว่าแต่เขาจะทำอย่างไรไปชมกันค่ะ มาแล้วค่ะดีดีพาชมมาอยู่ที่ไร่บุญโสภาอำเภอเมืองจังหวัดตรังปากใต้บ้านเราคุณผู้ชมเห็นไหมคะสีเหลืองอร่ามนี่คือทุ่งดอกดาวเรืองนะคะแล้วก็ยังมีคาเฟ่อยู่กลางสวนค่ะล่าสุดเนี่ยก็กลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของคนเมืองตรังไปแล้วค่ะ เราไปเจอนายบุญชัยเย่าเชื่องนะคะเป็นเจ้าของร้านเล่าให้ฟังนะคะว่าแต่เดิมเนี่ยพื้นที่2 ไร่กว่าๆตรงนี้เนี่ยเขาปลูกดอกสร้อยไก่แล้วก็ดอกไม้หลากสีค่ะให้ลูกค้าที่มาดื่มกาแฟเนี่ยได้ถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินกันนะคะต่อมาเขาก็ได้เปลี่ยนแนวคิดค่ะมาปลูกดอกดาวเรืองแทนค่ะเพราะว่านอกจากลูกค้าจะได้ถ่ายภาพสวยๆแล้วเนี่ยยังสามารถตัดดอกดาวเรืองเอาไปขายสร้างรายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
มันจะมีพันธุ์ดิสโกกับพันธุ์ อันนี้จะเรียกว่า yellow
โดยดอกดาวเรืองที่เขาปลูกมี2ชนิดด้วยกันค่ะก็คือพันธุ์เหลืองไข่แล้วก็พันธุ์ดิฟโกมีลักษณะเด่นอยู่ที่ฐานดอกที่มีลักษณะกลมนะคะรูปทรงสวยดอกใหญ่กลีบก็หนาแล้วก็กลีบเนี่ยไม่มีรอยช้ำด้วย ส่วนข้อดีของการปลูกดอกดาวเรืองค่ะเขาใช้เวลาปลูกประมาณ40วันเท่านั้นนะคะก็สามารถตัดดอกขายได้แล้วแถมยังตัดดอกขายได้ต่อเนื่อง1เดือนถึง1เดือนครึ่งเลยทีเดียวค่ะ โดยเขาจะตัดดอกขายแบบวันเว้นวันนะคะ ใน1สัปดาห์เนี่ยจะมีรายได้จากการขายดอกดาวเรือง 7,000 ถึง 8,000 บาทเดือนละประมาณ 24,000 บาทเลยอะค่ะแล้วก็เขาเนี่ยส่งขายทั้งในจังหวัดตรังแล้วก็ส่งขายไปหลายจังหวัดของภาคใต้
อ้าว
ทั้งภูเก็ตพัทลุงกระบี่นะโดยนายบุญชัยนี่นะคะยังได้ขยายพื้นที่ปลูกดอกดาวเรืองเพิ่มไปอีก 2 ไร่เลยละค่ะล่าสุดนี้นะคะเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตรองรับการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะ
ไหนอีกล่ะ นี่นะคะ โยนลงมาเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ